คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตงานแต่งหมาก ปริญและคิมเบอร์รี่กันนิดนึงนะคะ บอกเลยเขาว่าจะจัดสองที่จ้ะนี่นะคะที่ไทยด้วยแล้วก็ที่ต่างประเทศด้วย
อ๋อ
อันนี้ที่เขาทำเซอร์ไพรส์กันนะจ๊ะเรื่องราวใหญ่โต แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือความรักนั่นเอง งานแต่งจะเป็นรูปแบบไหนไปฟังเขาพูดดีกว่าจ้า
ตอนแรกก็จะเอาเดือนเอาดาวมาให้ ซื้อของขวัญอันนึงไปแล้ว แต่ว่าพอได้ยินเข้าหูเอ้า เอาซื้ออีกอันก็ได้วะ <laughs> เยอะละเยอะละจ่ายตังค์ไปแล้วด้วยครับ <laughs> cancel ไม่ได้แล้ว เป็นสถานที่ที่เราต้องจองยากมากๆ
ถ้าเจ้าสาวหลายชุดเราต้องเจ้าบ่าวต้องหลายชุดตามเจ้าสาว
ก็ต้องตามก็ต้องตามครับผม เราจะน้อยหน้ากันไม่ได้ครับ มันต้องดูดีมาก
มันต้องสนุก
มันต้องสนุกมาก ตามใจเขาทุกอย่างแล้วก็ เขาเองก็อย่างที่บอกก็คือเขาต้องดูดีที่สุด และเราต้องดูดีที่สุดในวันนั้น
นิดนึงอัปเดตเรื่องใหม่อย่างเดียวได้ยังไง มาอัปเดตเรื่องณเดชน์ญาญ่าด้วยนะคะ งานนี้บอกเลยนะคะว่าก็แต่งใกล้ๆกันนั่นแหละเออ
ค่ะ อืม